วันนี้ก็เป็นอีก 1 วันที่ผมออกไปตัดต้นไม้ดายหญ้า ขยายพื้นที่การทำนาให้มากกว่าเดิม ถึงแม้ว่าราคาข้าวช่วงนี้อาจจะตกต่ำ บางคนก็เริ่มท้อแท้สิ้นหวัง บางคนไม่อยากทำนาแล้ว แต่เชื่อเถอะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ มีลงก็ย่อมมีขึ้นแน่นอน บนโลกใบนี้จะไม่โหดร้ายกับเราเสมอไป เพราะว่าในวันพรุ่งนี้จะมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาหาเราเสมอ หมั่นเรียนรู้และหาความรู้ใหม่ๆ นำมาประยุกต์ใช้กับงานของเรา จงตั้งใจ ขยัน และอดทน รวบรวมความรู้ทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ใส่ลงไปในงานของเรา เมื่อวันนั้นมาถึง ความสำเร็จจะมาเยี่ยมเยียนเราอย่างแน่นอน